โอ้โดนฝนถล่มอีกแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ น้ำเจิงอีกแล้วครับตอนนี้ โอ้ แล้วก็นี่ครับแปลบ หมอตาล ดูครับฝนมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ขึ้นมาปุ๊บจมปั๊บฝนตกปุ๊บเรียบร้อย มองไม่เห็นเลยว่ะ เอา จมตอนฝนตกอีกครับโดนฝนถล่มอีกแล้วครับพี่น้อง ไป ดันเลยครับบุย ขึ้นไหม เฮ้ยหมอตันมัน ทำไมอันตรายแท้ โกยดินลงก่อนครับ โกยดินลงก่อนป๋า จัดไป เอาดินลงก่อนครับปลอดภัยที่สุด โอ้ ปัดน้ำฝนก็รบกวนหน่อยนะครับถ้าไม่ปัดก็มองไม่เห็นพี่น้อง ฝนมาอย่างแรงเลยอะ ทั้งลมทั้งฝนเลยครับ ดำลงดำลง มาจมตอนฝนตกเลยครับนี่ ขึ้นไหม ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นครับขึ้นครับ ไม่ขึ้นครับ แม่ป๋าสุนแกต้องยื้อมือไกลๆหน่อยครับนั่นแหละ เอาฝาท้ายทะลุ เอาครับยื้อไปครับอืดอืด อู้อู้อู้ ไม่ไปครับ เอาไงครับเอาไง เอาดินลงก่อนแล้วกัน ดินก็เหลือไม่เยอะครับ ขออภัยนะครับที่ปัดน้ำฝนมันรบกวน โอ้โห อุ้ย เอาจะขึ้นไหมมาลุ้นกันครับเดี๋ยวปิดปัดน้ำฝนแป๊บนึงก่อน เอาปัดเป็นระยะระยะเอา โอ้ยไม่ปัดก็มองไม่เห็นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วครับลอยแล้วลอยแล้วไปแล้วครับแม่ไปได้ครับ ขึ้นได้แล้วครับ ดูลมครับดูลมครับ แต่หมอตาลจะขึ้นทางขึ้นตรงนั้นได้ไหมน่ะ ตกทุกวันเลยพี่น้อง ดูทางนี้ครับ โอ้ เอาหมอตันแม่งพุ่งเลยว่ะพุ่งเหลาครับ <laughs> โอ้ยังขึ้นไม่ได้ครับ จมตั้งแต่รถเอ้ยตั้งแต่ฝนยังไม่มาครับ ป๋าสุนมัวแต่เปิดน้ำไว้อยู่ มันก็เลยลำบากหน่อย ไปแล้วครับสโลเหลือง ดู เปียกมืด ตอนนี้รถเบาแล้วน่าจะขึ้นได้อยู่ครับ ตาลายไหมพี่น้อง เอาดันครับบึ๊บ เอาขึ้นมาก่อนครับแล้วค่อยถอยไปนู่นเอา เดี๋ยวผมถอยให้ก็ได้มั้ง เอาหมอตาลถอยไปนู่นครับ ไปทางนั้นเลยมันไม่มีที่กลับรถเลยครับข้างใน ก็ไอเอียวก็จอดอยู่นู่นครับนู่น ปลาสุนนะปลาสุน หมอตาลเอากันฝุ่นไปด้วยไหม กันฝุ่นขาดครับนี่ เออ งานถม 1,000 เที่ยวครับเกือบเสร็จแล้วพี่น้องทำงานอยู่ประมาณ4วัน5วันนะครับ4วันประมาณ4วันตกไปประมาณน่าจะ800เที่ยวครับ4วันนะครับ4วันครึ่งหรือเปล่า แต่อย่างวันนี้ก็ไม่เต็มวันครับ โอ้ดูลมครับดูลม เอาหมอตาลจะไปไหนวะนะ ไปไหนอ่ะ โอ้ตกหนักจริงๆครับเนี่ย งานนี้หนักเลย เดี๋ยวผมกลับรถก่อน ขึ้นเมื่อไหร่ซะล่ะแม่งเบิ่งฝนครับ ท่วมวันนี้ท่วม ผมว่าเรียบร้อยอ่ะงานเนี้ยดูอ่ะ ยิ่งหนักมาเรื่อยครับ ยิ่งหนักมาเรื่อยพี่น้องน้องดู เอาหมอตาเทดินครับตีท้าย เรียบร้อยครับ ตกหนักเอาเรื่องอยู่ครับเนี่ย มันถึงเวลาของมันแล้วครับพี่น้อง เวลานะครับตอนนี้เวลา บ่าย 3ครับ ดูท่าทางแล้วจะไม่หยุดง่ายแน่นอนเลยเนี่ย ธรรมดาครับถึงเวลามันแล้วพี่น้องถึงเวลาที่ชาวไร่ชาวนาต้องทำงาน นะครับ ต้องลงทำไร่ไถนากันแล้ว นี่ก็หวานแล้วครับเนี่ย เขียวๆแล้ว น่าจะฝนดีอยู่ปีนี้ เรียบร้อยครับโอเวอร์รอแต่เทเลอร์มารับแล้วก็กลับบ้านนอนนะครับ โอ้ยเอวมาแล้ว อ่ะโอเคครับก็ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันเป็นกำลังใจให้ทุกๆทีมงานนะครับที่กำลังทำงานในช่วงฤดูฝนนะครับ สู้ๆกันต่อไปครับเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีงานหลวงงานอะไรที่ยังทำกันอยู่นะครับ ก็ หลายปีที่ผ่านมาก็ที่ผมขับรถดำมาก็ หน้าฝนครับลำบากมากทำงานนี่ แต่ถ้าคือไม่ทำก็ไม่มีอะไรกินพี่น้องก็จำเป็นต้องทำ รถจอดอยู่บ้านเนี่ยโอ้คือให้จะได้รถออกไปทำงานก็ดีใจแล้วครับ เหลือวันละไม่กี่ร้อยก็ยังดีดีกว่ารถจอดอยู่บ้านครับ แต่ก็ต้องเจอกับปัญหาอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ต้องสู้ครับสู้กันต่อไปพี่น้องสายบรรทุกเอ้าให้กำลังใจครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ